กราบสวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน นงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ นงไม่ได้ออกคลิปนานมากเลย อาจจะเพราะว่ามันไม่มีประเด็น มันไม่มีสิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะคุย แล้วก็ประกอบกับที่ตัวเองก็มีภาระในการทำงานเนาะ วันนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ ก็คือว่าเมื่อ2 วันเมื่อวานนี้หรือเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยเนาะ ก็มีคำพิพากษาในชั้นอุทธรณ์ของคดีลุงพล ซึ่งคำพิพากษาออกมาเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยคงจะตะลึงแล้วก็ตกใจนะคะ ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ตัวทนายเองก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือบอกตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยนงก็ไม่ได้เข้าไปคลุกคลีกับไอ้ลุงพลหรืออะไรเงี้ยป้าแตนอะไรเงี้ยค่ะ คือเราตั้งแต่วันที่ตัวเองทำคดีเสร็จแล้วก็ถือว่าโอเคหมดภารกิจแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องดำเนินการ เพราะว่าเราถือว่าเราถอยห่างออกมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วก็พอแล้วในความคิดของตัวเองนะว่าพอแล้วเพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปรับรู้คลุกคลีแล้วก็มุมมองที่เรามีต่อที่เรามีต่อลุงพลซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดอาญาร้ายแรงเนาะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็มองภาพตรงนี้ มองภาพคดีนี้เนี่ยจากมุมที่มันคือเราไม่ใช่คนในพื้นที่และเราก็ไม่ได้อยู่คลุกคลีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ก็อาจจะมองตามทัศนคติแล้วก็หรือก็ใช้วิธีคิดแบบทนาย ซึ่งดูรายละเอียด <coughs> ของคดีเนี่ยจากแค่ส่วนมากนี่จะเป็นจากโซเชียล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าการที่เรามองภาพคดีนี้จากโซเชียลเนี่ยมันเกิดการคลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าทำไมคำพิพากษาสองศาลถึงออกมาในแนวนี้ แต่ว่าเราก็ยังความบางคนก็จะบอกว่าความเห็นแย้งเนี่ยก็มีนะต้องยกฟ้องแต่ประเด็นที่ว่ายกฟ้องก็คือว่ามันไม่มีความชัดเจนในพยานหลักฐานที่จะชี้ชัดว่าลุงพลไม่ได้ทำผิดอย่างเงี้ยค่ะตามคือโดยปกติก็จะต้องใช้มาตรา227เนาะก็คือยกประโยชน์แห่งความสงสัยแต่ว่ามันก็อาจจะยังมีรายละเอียดอย่างอื่นซึ่งในท้องสำนวนหรือในท้องสำนวนแล้วก็ผู้พิพากษาที่ท่านเนี่ยเป็นคนนั่งพิจารณาคดี การที่ว่า คดีออกมาแบบนี้เนี่ย ตอนแรกก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอ่ะคือมั่นใจมากว่าเอ้ยยังไงซะ ลุงพลก็น่าจะไม่น่าจะเกี่ยวข้องเราก็แค่มองว่า ไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนพยานหลักฐานที่ทุกคนที่ทางอัยการนำเสนอมันเป็นแค่ วัตถุพยานหรือว่านิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเรามองว่ามันห่างไกล การที่ว่าจะ ลงโทษ คนใดคนหนึ่ง เพราะว่าถ้าก็ตามทฤษฎีว่าปล่อยคนผิด100 คนดีกว่ามาลงโทษคนที่ไม่ได้ทำความผิด ปล่อยคนผิด100 คนดีกว่ามาลงโทษคน เอ๊ะชักจะลืมละปล่อยคนผิด100 คนดีกว่าลงโทษคนที่ไม่ได้ทำความผิด1 คนเนาะ อย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ยหลังจากมีคำพิพากษาแล้วเรามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราต้องฟังแล้วเราก็ต้อง ดู ทนายเองก็ได้แต่มองว่า หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ เราก็ต้องฟังว่าศาลเนี่ยท่านจะว่ายังไง ในความคิดของทนายเองก็มีความรู้สึกว่ามุมมองหรือข้อต่อสู้ที่ทางฝ่ายเราเนี่ยฝ่ายทนายฝ่ายทางทนายของฝ่ายลุงเนี่ยมองเนี่ยอาจจะมองเหมือนเดิมเนาะมองจุดเดิมในการต่อสู้คดีอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ในชั้นฎีกาเนี่ย มันจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาได้หรือเปล่า ส่วนนี้เนี่ย ก็ต้อง ในความคิดก็คือน่าจะต้องมีการเปลี่ยนทีมทนายถ้าเผื่อว่าจะต่อสู้ในชั้นฎีกาก็ต้อง น่าจะต้องมีการให้คนที่ไม่ใช่มองแบบเดิมเหมือนที่เรามองเนี่ย เรามองว่าลุงไม่ผิดนะ เรามองว่าลุงไม่ผิดนะแต่คนที่เขาไม่เคยคุกคีมองในมุมที่ว่าผู้พิพากษาศาลฎีกานี่ท่านก็ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ในสำนวนคดีนี้แต่ว่าก็อย่างที่ ทนาย อะไรอะรัชพลเนี่ยท่านพูดเนาะ ว่าการแสดงออกของลุงเนี่ย การแสดงออกของจำเลยในคดีเนี่ยแม้จะไม่ได้ แสดงออกในคดีให้ศาลเห็นแต่ว่า ทัศนคติหรือว่าสิ่งที่เราทำ ในสังคมมันก็จะทำให้มุมมองของศาลเนี่ยอย่าลืมว่าศาลเนี่ยท่านก็ ต้องใช้หัวใจ บางทีมัน มีคนบางคนก็คุยกันว่า สิ่งที่เราคิดน่ะ ทนายคิดแล้วก็ ลูกความFC ของลุงพลคิดเนี่ยนะก็คิดในมุมที่ว่าเราฟังหรือเรามอง ในมุมของลุงซึ่งเราได้เห็น ได้มีการ คุกคีแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยลุงถูกกระทำจนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามโดยมีอคติหรือเปล่าเราต้องดู เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ได้แต่บอกว่าเราต้องเปิดตา ขึ้นมาใหม่แล้วก็มองในมุมกว้าง อย่ามีอคติแล้วก็ค่อยๆดู ตามประสบการณ์ที่นงเคยทำคดีมาเนี่ยนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราสู้คดีนะโดยที่ว่าจำเลยเนี่ย ไม่ได้บริสุทธิ์ 100% เนี่ย มองตรงว่าแม้จะมีความได้เปรียบในเชิงคดีแต่ไม่เคยชนะคดีเลย สุดท้ายแล้วจะแพ้คดีอันนี้นงไม่ได้หมายความว่าลุงเขาจะเป็นอย่างที่จะเป็นอย่างที่นงพูดนะแต่ว่าเท่าที่เราเคยทำคดีน่ะเป็นอย่างนั้น คือ บางที ที่เขาตามทฤษฎีที่เขาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยนะถ้าเรา ไปศาลเนี่ยจะต้องไปโดยมือสะอาดแล้วก็สุจริตจริงเนี่ยเราได้รับความยุติธรรมแน่นอนส่วนนี้นี่นงเชื่อนะคะเพราะว่าตามที่เป็นทนายมาเนี่ย หลายสิบปี ไม่น้อยกว่า20ปี ส่วนมากคดีอะไรก็ตามที่เขาไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยเราสู้เนี่ย ชนะแทบจะทุกคดีแต่ถ้าเขามีส่วนหรือเขา ช่อฉนหรือเขา มีจุดที่ว่าได้เปรียบแล้วเขาเอาตรงนั้นมาต่อสู้เนี่ยสุดท้ายแล้วแพ้คดีแทบจะทุกคดีนะคะอันนี้เป็นความ รู้สึก ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของทุกคนอาจจะตกใจแล้วก็ผิดหวังแต่ก็จะมีบางส่วนที่บอกว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะต้องมานั่งทบทวน มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็อย่าไป มองกระบวนการยุติธรรม ในทางที่ เฮ้ยเราไม่เชื่อแล้วนั่นเรา ความยุติธรรมถ้าไม่ได้ดังใจเราเราก็จะมองว่ามัน ไม่ เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนั่นนี่เราลองเปิดตาดู นะคะเปิดตาดูนิดนึงแล้วเรา ก็ติดตามดูต่อไปว่าคำวินิจฉัยหรือคำพิพากษาในศาลฎีกานี่จะเป็นยังไง ทุกอย่างเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยคนในโลกนี้จะต้องมากลั่นแกล้งหรือ อะไรมาทำอะไร ลุงพลอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองนะศาลท่านก็ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองถ้าความยุติธรรมมันสามารถเกิดอย่าลืมว่า เขาจะต้องให้ความยุติธรรม ทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวเนาะตรงนี้เนี่ยนงก็ มีเรื่องเล็กๆที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เพราะว่ามีคำพิพากษามาแล้วเนี่ย บางคนก็จะบอกว่าทนายนงเป็นยังไง ทนายนงมีความรู้สึกยังไงกับคดีนี้ ก็อย่างนี้ค่ะ อย่าลืมว่าการต่อสู้คดีเนี่ย เขาไม่ได้ คือนงแค่มองว่าเขาไม่ได้มองแค่ คำพูด คำพูดนี่มันอาจจะมันยังมีจุดอ่อนจุดบกพร่องอยู่ แต่เขามองบริบทคดีทั้งหมดแล้วเขามองทัศนคติเขามองดูคนที่เกี่ยวข้องเขามองดู มูลเหตุจูงใจเขามองดูบริบทของคดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากเป็นกำลังใจ FC ทุกท่านเนี่ยให้รักษาใจของตัวเองอย่าไปเป็นทุกข์อะไรมากมายทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในคุ้มครอง FC ทุกท่านแล้วก็คุ้มครองคนที่ คนดีทุกคนนะคะ รัก FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ